โอเคมาครับรถธรรมดาในที่211จากกรุงเทพหัวลำโพงไปทางตะพานหินครับ วันนี้สถานีซีออนตัมนะครับ4408ครับ รถสีฟ้าโคตรสวยจัง <laughs> นี่นะรถสีฟ้าเห็นไหม <laughs>
ผู้โดยสารทุกท่านที่สถานีบางมูลนากที่สถานีบางมูลนาก ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีบางมูลนากรถจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระท่านที่นำติดตัวมาลงให้เป็นที่เรียบร้อย กับรถที่จอดเทียบใช้หนึ่งเป็นรถธรรมดาเที่ยวขึ้นกับรถที่211รับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทางกรุงเทพปลายทางสถานีตะพานหิน ผู้โดยสารที่เป็นตัวโดยสารที่รอได้โปรดนำสิ่งของสัมภาระท่านนำขึ้นขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยค่ะ กับรถที่รอจากสถานีบางมูลนากกรุงเทพรับส่งผู้โดยสารที่สถานี หอไก่ดงตะโขตะพานหินเป็นสถานีปลายทางค่ะ
โอเคท้ายนี้ครับรถธรรมดาที่211ครับท้ายดีครับ